อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สวัสดีทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝันนักล่า หญิงชายผู้ใด ฝันว่าได้ไปร่วมงานพิธีในงานศพ หรือเห็นผู้คนพลุกพล่านในงานศพ ทำนายตามความฝันว่าจะได้รับข่าวดี เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่จะเติบโตขึ้น หรือกิจการค้าขาย ถ้ามีคดีความก็จะได้รับชัยชนะจากฝ่ายตรงข้าม เลขเด่น เลขสี่ และเลขเจ็ด เลขนำโชคได้แก่ เลขสี่เจ็ด เลขสองเจ็ด เลขสี่แปด สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี